ลองดูอีกทีได้ไหม Restart อีกทีได้ไหม อีกแค่สักครั้ง แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัว กับฉันที่เพิ่งรู้ตัว ว่าเคยได้ทำพลาดไป สวัสดีครับ ผมทอมครับ คือทุกคนนิยามให้ผมว่าตะมุตะมิฮะ คือเอาง่ายๆอ่ะผมเริ่มสตาร์ทจากหมอนทองและชะนีครับ ถ้าเทียบกันสองอันเนี้ยก็ชอบหมอนทองมากกว่าครับ คลั่งขนาดนี้ต้องบอกว่าประมาณหนึ่งครับหนึ่งลูกครับ ประมาณหกโลฮะ จริงๆผมกินคนเดียวได้เลย <laughs> อิสลาไปคนแรกเลยครับ ผมไปคนแรกเลยจริงๆ ก็น่าจะต้องก้านยาวนะครับ คือด้วยความที่มันมีความแบบหวานแบบละมุน แต่ว่ามีความมันอยู่ในนั้น
เป็นคนหวานละมุน
ละหวานละมุน แต่ว่าไม่ก้านยาวนะ <laughs> กล้าอยู่แล้วครับ ถ้าจะมาท้าผมกับการชิมทุเรียนเนี่ย ผมว่าผมนี่สบายมากเลยฮะโหกลิ่นมาเต็มมากเลยฮะ อะไรเนี่ย อืม พิซซ่าป่ะครับ ใช่ไหมเออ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 ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมพี่กินไหมไม่เอาเหรอโอ้ใช่ด้วย นี่พิซซ่าทุเรียนทำไมนี้ไม่มีกลิ่นล่ะ อืมกลิ่นคุ้นๆน่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกกลิ่นทุเรียนอย่างเดียวอ่ะ นึกไม่ออกว่ามันคือกลิ่นอะไร ผมเดาว่าเขาเรียกอะไรขนมใส่ไส้หรือเปล่า ใช่ไหมคำตอบสุดท้ายคือ ขนมใส่ไส้ทุเรียนใช่ไหมคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ และนี่คือต๊อกบกกีทุเรียนครับผมไม่ได้กินเลยครับ
ช้อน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 
อ่ะอ่ะ <laughs> อืม ต้องบอกว่า เสียวฟันครับ เป็นไอติมทุเรียน ใช่ไหมครับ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 อืมโอ้ ไอติมทุเรียนเป็นแบบว่า รูปทุเรียนเลยเหรอ อุ้ยเจ๋งอ่ะความพิเศษของเมนูนี้นะครับก็คือเปลือกทุเรียนครับคือเป็นการรวม ส่วนผสมระหว่างหมอนทองชาเขียวพอกินเข้าไปแล้วก็มันจะแบบว่ามีความแบบว่ากรอบๆเหมือนกินเปลือกทุเรียนจริงๆนะ อืมดี อืมดี อืมดีจริงอืมอืมอืมเป็นคนกินง่ายกินคลีนด้วย อืมอืมอืม แท้เป็นไงฮะยิ่งใหญ่อลังการและก็แกรนสมที่ผมคุยเอาไว้ไหมฮะต้องบอกเลยว่าทั้งหมดนี้นะครับจะไปรอทุกคนอยู่ในงาน Thailand Amazing Durian and Fruit Fest สองพันสิบเจ็ด นะครับผมต้องบอกว่างานนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าจะมีทั้งทุเรียนและผลไม้ต่างๆรวมไปถึงเมนูแปลกๆอีกมากมายนะครับส่งตรงจากพี่น้องชาวเกษตรกรครับผมและที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยนะฮะโดยเฉพาะผมนะฮะ บุฟเฟ่ทุเรียนครับและผมจะไม่ไปคนเดียวแน่นอนครับวันนี้ผมจะมาชวนทุกๆคนนะครับร่วมสนุกกันโดยเฉพาะคอทุเรียนนะครับเพียงแค่แชร์คลิปนี้นะครับบน Facebook ของคุณแล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะครับผมแล้วก็แท็กเพื่อนคนที่คุณอยากไปด้วยหนึ่งคนแล้วก็อย่าลืมนะครับ แฮชแท็ก Thailand Amazing Durian สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลเป็นบัตรรับประทานบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมรอบ สิบเอ็ด โมงจำนวน สิบห้า รางวัลนะครับรางวัลละ สอง ท่านนะครับพร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากผมด้วยนะครับทีมทุเรียนครับ และพบกันที่งาน Thailand Amazing Durian and Fruit Fest สองพันสิบเจ็ด นะครับผมที่ลาน Central World Square A นะครับเจอกันครับ อืม